สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 11 รายการ สินค้าชิ้นแรกสร้อยข้อมือทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 17.86 กรัม ประดับเพชร 32 เม็ด รวม 0.57 กะรัต ทับทิมพม่าสีแดงอมชมพู
พร้อมใบเซอร์
หน้าสร้อยกว้าง 1.7 เซน ยาว 16 เซน รวมตะขอตัว S ราคา 43,500 บาท
งานชิ้นนี้
สร้อยมาในสภาพหนาแข็งแรงค่ะทองหนักมากกว่า 1 บาทนะคะ ตัวทับทิมพม่าเป็นเม็ดใหญ่ที่ประดับอยู่ตรงกลางของชิ้นงาน ส่วนสีแดงๆที่ล้อมเม็ดเล็กเป็นทับทิมสยามค่ะ ลวดลายมีความสวยงามละเอียดประณีต
ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูสวยสดใสเห็นเด่นชัดค่ะ
แหวนไพลินสยามประดับเพชร เรือนทอง 20K ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ 83% นะคะ หนัก 6.70 กรัม ประดับเพชร 16 ตัง ไพลินสยาม สี Deep Blue พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาดกว้าง2 คูณ 2 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 24,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ไพลินของไทยนะคะ คาดว่าเป็นไพลินกาญ เนื่องจากไพลินของไทยจะมีไพลินกาญและไพลินจันทร์ มีความแตกต่างกันตรงที่สีค่ะ สีของไพลินกาญจะเป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่สีของไพลินจันทร์จะสีออกติดเขียวเล็กน้อยค่ะ งานชิ้นนี้ไพลินแต่ละเม็ดเล่นไฟสวยงาม และ setting ดูมีความแปลกตา ไม่ใช่ setting เกลื่อนๆตาทั่วไป การประดับไพลินแต่ละเม็ดเป็นทรงข้าวหลามตัด และประดับเพชร ดีไซน์เป็นวงรีซ้ายขวาของหน้าแหวน ทำให้ชิ้นงานดูมีรายละเอียดสวยงามค่ะ แหวนไพลินหน้าสี่เหลี่ยม เรือนทอง 18K หนัก 9.05 กรัม ประดับไพลินซีลอน 1.95 กะรัต พร้อมใบเซอร์ ล้อมเพชรและบ่าข้างเม็ดละ 3 ตัง 30 เม็ด รวมเพชร 0.90 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.4 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 12,500 บาท งานแบบนี้เราจะไม่วัดความกว้างของหน้าแหวนนะคะ เนื่องจากวัดไม่ได้ เพราะหน้าแหวนจะประดับด้วยไพลินแท่งและเพชรเต็มหน้าแหวน โค้งมนไปตามหน้านิ้ว เลยจะแจ้งตัวเลขค่าเดียวเป็นความสูงของหน้าแหวนค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ไพลินซีลอนแท่งสี่เหลี่ยม ผืนผ้าประดับตรงกลาง ล้อมเพชรและประดับไพลินแท่ง เป็นบ่าข้าง เป็นงานที่ setting ดูสวยงาม ใส่ประดับขึ้นมาแล้วทั้งเพชรและพลอยเต็มหน้านิ้วค่ะ ก้านแหวนมาแบบหนาแข็งแรง งานนี้เหมาะกับผู้ที่ชอบงานสวยๆทะมัดทะแมงค่ะ แหวนมรกตโคลัมเบียล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 2.23 กรัม ล้อมเพชร 3 ตัง 12 เม็ด รวม 0.36 กะรัต หน้าแหวนขนาด1 คูณ 1.1 เซน แหวนเบอร์ 58 ราคา 14,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มรกตโคลัมเบียสีสวยสดใส เนื้อมรกตใส มีตำหนิจุดดำตามธรรมชาติเล็กน้อยค่ะ เป็นงานขนาดเล็กๆที่ราคาไม่สูง สามารถนำมาใส่เอาเคล็ดสำหรับผู้ที่ถูกโฉลกกับพลอยสีเขียวนะคะ มรกตเป็นพลอยเนื้ออ่อนที่มีราคาสูง เป็นอัญมณีประจำพระนางคลีโอพัตราค่ะ งานชิ้นนี้มรกตอยู่ในสภาพดีไม่มีรอยบิ่น รอยร้าว บริเวณผิวหน้ามรกตค่ะ สามารถนำมาใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่างหูเพชร เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 12 เม็ด รวม 0.12 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.7 คูณ 1 เซน ราคา 9,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กๆนะคะ setting ดูเรียบร้อยไม่ฉูดฉาด เหมาะกับผู้ที่อยากหาต่างหูคู่เล็กๆ ไว้ใส่ติดหูได้ในทุกๆวัน งานของมีค่าตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไป สามารถเข้าโรงจำนำได้ การสะสมของมีค่ามีข้อดีคือมีสภาพคล่องค่ะ จี้ไอ้ไข่ล้อมเพชร เรือนทอง 19K ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา 79% นะคะ มากกว่า 75% ทางร้านเลยไม่ได้เรียกว่า 18K ค่ะ หนัก 7.05 กรัม ล้อมเพชร 32 เม็ด รวม 0.50 กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง 1.6 คูณ 2.9 เซน ราคา 22,900 บาท เป็นทองเฉพาะตัวกรอบและขั้วนะคะ สร้อยข้อมือมรกตแซมเบีย รอบวงประดับเพชร เรือนทอง 14K หรือทอง 58.5% หนัก 15.07 กรัม ประดับ มรกต 8 เม็ด เพชรกุหลาบ 32 เม็ด รวม 0.40 กะรัต สร้อยหน้ากว้าง 0.6 เซน ยาว 17 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 25,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้มรกตแซมเบีย เจียระไนทรงหลังเบี้ย วางประดับรอบวงสลับกับลวดลายที่ฝังเพชรกุหลาบค่ะ งานมรกตใครใส่ก็ดูสวยนะคะ เขียวมรกตเป็นเขียวที่สวยสดใส งานโบราณก็จะมี setting ที่ดูมีรายละเอียดอ่อนช้อย แตกต่างกับงานในสมัยใหม่ปัจจุบันค่ะ ทางร้านให้คุณลูกค้าชมถึงคุณภาพมรกตแต่ละเม็ดนะคะว่าไม่มีรอยราน รอยบิ่น หรือรอยร้าว เนื้อของมรกต สวยงามตามธรรมชาติของมรกตค่ะ
แหวนบุษราคัมประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 90 หนัก 6.55 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 14 เม็ด 3 ตัง 17 เม็ด และ 2 ตัง 4 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.29 กะรัต บุษราคัมบางกระจะ 2 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.5 คูณ 2 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 41,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่บุษราคัมเนื้อสวยใส และสะอาดค่ะ ไม่มีตำหนิหม่าหรือเส้นพลอยตามธรรมชาตินะคะ setting งานมีความสวยงาม ล้อมเพชร 1 ชั้น และเพชรที่ล้อมวงนอก มีดีไซน์ลวดลายที่มีฉลุ ด้านบนล่างซ้ายขวา ทำให้ชิ้นงานดูมีรายละเอียด ประดับบ่าข้างด้วยเพชร 2 ตังค่ะ สร้อยคอเพชร เรือนทอง 14K หนัก 16.89 กรัม ประดับเพชรขนาดเท่ากันทุกเม็ด 67 เม็ด รวม 8.90 กะรัต ช่วงเพชร 23 เซน สร้อยยาว 17 นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 228,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรสวย ขาวและเล่นไฟดีค่ะ เพชรไม่ติดนวลเลยนะคะ จะเป็นงานที่เพชรไม่ได้รอบวง ช่วงหลังจะเป็น 14K ขาวนะคะ เป็นงานเรียบหรู งานสร้อยคอเพชรแบบนี้ใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยไม่มีเอาค่ะ เมื่อนำมาใส่ก็จะดู สวยหรู เป็นงานที่ขายความสวยงามของเพชร ไม่ได้ขาย setting ค่ะ สามารถนัดชมสินค้าของจริงได้ค่ะ แหวนเพชรกลิ้งทรงหัวใจ เรือนทอง 18K หนัก 5.74 กรัม เพชรกลิ้งขนาด 2 ตัง และล้อมเพชรบริวารและบ่าข้าง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.42 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.3 คูณ 1.2 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 18,500 บาท งานเพชรกลิ้งเป็นงานที่ดูเก๋น่ารักดีค่ะ เพชรสามารถวิ่งไปมาได้ตามการเคลื่อนไหวของผู้ใช้งาน เป็นงานขนาดย่อมๆที่สามารถซื้อเป็นของกำนัลให้กับคนพิเศษ ใช้สื่อความหมายดีๆได้แทนคำพูดค่ะ การให้ของกำนัลที่มีค่า ผู้รับจะสัมผัสได้ถึงคุณค่าที่เขามีต่อผู้ให้ค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยคอพร้อมจี้โกเมนประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4.51 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 3 เม็ด 1.5 ตัง 4 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.15 กะรัต โกเมนพร้อมใบเซอร์ญี่ปุ่น จี้ขนาด1 คูณ 4 เซน สร้อยยาว 17.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับได้ ราคา 16,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
โกเมนเป็นอัญมณีสีน้ำตาลอมแดง เป็นหนึ่งในพลอยนพเก้า งานชิ้นนี้นำโกเมนรูปทรงต่างๆมาขึ้นชิ้นงาน เป็นโกเมนที่เล่นไฟดี setting ดูสวยน่ารัก งานใช้งานได้สะดวก มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ